นับว่าเป็นกลุ่มโรงเรียนแรกๆในประเทศไทยที่มีคอมพิวเตอร์เลยก็ว่าได้ครับ
หนูก็ว่าอย่างนั้นนะนะคะ เพราะช่วงสมัยยุคนั้นนี่แบบยังยังไม่ค่อยแพร่สะพัดสักเท่าไหร่แล้วก็ยังไม่เป็นที่รู้จัก
ครับผม
แล้วหลังจากนั้นเด็กๆเริ่มสนใจมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ คือตอนแรกๆก็สนใจกันพอสมควรเราก็มีสิบเครื่อง แต่ว่าเราต้องสอนคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์นี่ก็ครูธรรมดาก็สอนกันวันละสี่ห้าคาบ
ค่ะ
แล้วผมก็ต้องมาสอนคอมพิวเตอร์ปีแรกนี่ก็เด็กประมาณห้องสองห้อง พอเทอมที่สองเริ่มเอาแล้วตอนนี้มากันใหญ่แล้ว ก็เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้น เป็นอันว่าวันหนึ่งแปดชั่วโมง ผมสอนแปดชั่วโมงเลยก็คือ
ต้อง นี่เริ่มบรรจุเป็นวิชา
ยังไม่มีวิชาครับ ตอนนั้นยังไม่มีวิชาเลยครับ เพราะคอมพิวเตอร์ยังไม่ปรากฏในประเทศไทยครับ
นั่นหมายถึงคุณครูต้องแบ่งเวลาจากสอนประจำคือสอนคณิตศาสตร์เนี่ยแล้วมาอีกแปดชั่วโมงเพื่อสอนคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับผม คือคืออ่าสี่ชั่วโมงนี่สอนคณิตศาสตร์ในหนึ่งวัน
ค่ะ
อีกสี่กินข้าวเสร็จอีกสี่ชั่วโมงก็ไปสอนคอมพิวเตอร์
ก็หมดแล้วสิคะทั้งวัน
ก็วันหนึ่งก็อยู่อยู่อย่างเงี้ย
เราเอาเวลาที่ไหนพักคะคุณครู
ก็มันก็ก็มันไม่ต้องพักกันมันสนุกอะฮะ
อืม
มันถือว่ามันเป็นความสนุกเป็นสิ่งที่ท้าทายมาก ตอนนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่ที่ผมประทับใจก็คือว่า
ค่ะ
มันว่ามันน่าจะใช่ละ สิ่งตรงนี้มันใช่ละ มันใช่สำหรับเด็กยุคใหม่แน่ๆก็คือว่าความพึงพอใจที่เด็กเขาสามารถที่จะสั่งคำสั่งภาษาอังกฤษลงไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
ผลลัพธ์มันออกมาบนจอ เด็กเขาสามารถ control ข้อมูลต่างๆ แล้วขึ้นมาบนจอได้เนี่ย สีหน้าเขาบ่งบอกถึงความสำเร็จของตัวเขาเอง
ค่ะ
ผมเลยคิดว่าสิ่งเหล่านี้ละมันใช่อนาคตของประเทศไทยแน่ๆ
คือช่วงเวลานั้นคุณครูเองก็นึกถึงแล้วว่าเออคอมพิวเตอร์เนี่ยมีส่วนสำคัญกับการเรียนรู้ของเด็กหรือว่าวิชาการเรียน
ใช่ครับ ผมคิดว่าใช่แน่นอนตอนนั้น ก็เลยก็เลยว่าเอานะถึงจะเหนื่อยแค่ไหนก็ก็ต้องต้องเล่นด้วย
อ๋อ
แต่เราก็คงต้องเข้าใจในบางจุดว่ายุคนั้นเนี่ย
ค่ะ
การสนับสนุนในเรื่องให้มีคอมพิวเตอร์มันเป็นเรื่องยากเย็นแสนเข็ญ
ค่ะ
เพราะว่าอุปกรณ์แพงมากๆครับ
อ๋อใช่ใช่
นี่แหละครับ
ค่ะแล้วทำยังไงคะคุณครูต้องพบเจออุปสรรคแล้วแค่เริ่มต้นก็มีอุปสรรคแล้ว
ก็คือทุกอย่างเราต้องทำเราต้องบอก ก็คือถ้าหากว่าเด็กเขาพึงพอใจปั๊บเนี่ย เด็กเขาจะเริ่มไปถ่ายทอดกับผู้ปกครอง
อืม
พอไปถ่ายทอดกับผู้ปกครองปั๊บแรกๆผู้ปกครองเขาก็จะบอกว่าเรียนไปทำไมเสียตังค์เปล่าๆเครื่องมันแพง
อืม
เพราะทุกอย่างนี่ก็คือเรียนในโรงเรียนเท่านั้น
ค่ะ
ที่บ้านเนี่ยทุกคนไม่มีคอมพิวเตอร์แน่นอน
ค่ะ
เพราะเครื่องหนึ่งห้าหมื่นขึ้นทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นก็เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็คือเรียนในโรงเรียน ก็นอกจากให้เด็กเรียนแล้วเนี่ยเราก็เริ่มทำพวกบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน
ค่ะ
ในวิชาคณิตศาสตร์ ก็คือหมายถึงว่าเรากำหนดพื้นที่สามเหลี่ยมวาดรูปขึ้นมา เขียนโปรแกรมขึ้นมาเป็นรูปสามเหลี่ยม ให้กำหนดฐานให้สูงให้อย่างเงี้ยให้เขาคำนวณหาพอคำนวณหาเสร็จเรียบร้อย
ค่ะ
ก็ออกมาแล้วก็ดูว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยตรงกับในเครื่องไหม สามารถมีการทดสอบได้เรียนรู้ได้ในเครื่องคอมพิวเตอร์เลย
อืมคือตอนนั้นครูเขียนโปรแกรมเองแล้วด้วย
เขียนเองเลย
โอ้โห
ก็ประมาณสักได้สัก หกเจ็ด ปีหลังจากที่ ได้เครื่องมาก็ตอนนี้เราเริ่มทำโปรแกรมอะไรเราเองได้เองเป็นละ
ค่ะ ถูกต่อต้านในด้านการศึกษาหรือว่าการเรียนการสอนคอมพิวเตอร์บ้างไหมคะ
อันนี้เรียกได้ว่าถูกต่อต้านอย่างรุนแรงว่า สิ่งที่เอามานั้นฟุ่มเฟือย เสียเงินเสียค่าใช้จ่ายสูง เอ่อไม่เห็นมันมีประโยชน์อะไรเลย
ค่ะ
ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย เพราะว่ามันวิชาเรียนก็ไม่ใช่
ค่ะ
เอ่อไม่รู้จะเรียนไปทำอะไร มหาลัยก็ยังไม่มีคณะพวกนี้รองรับ
ค่ะ
ทุกอย่างนี่เรียนแล้วสูญเปล่าหมด เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เขาต่อต้านเราแต่เราเราก็ต้องต้องสู้ว่าทำยังไงต้องต้องเปลี่ยนทัศนคติเขาเพราะแม้แต่ตัว
อา ค่ะ
ครูเอง หรือผู้บริหารเองสมัยนั้นเขายังยอมรับไม่ได้
ค่ะ
นับภาษาอะไรกับผู้ปกครองซึ่งเขาก็ไม่ได้สัมผัสเหล่านี้เลย
ค่ะ
เพราะสิ่งเหล่านี้เราต้องค่อยๆเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งผมก็ใช้เวลา คิดว่าประมาณสักสิบปีได้ที่จะทำให้การที่ไม่ยอมรับเลยเนี่ย เริ่มเริ่มเข้ามายอมรับ เพราะเพราะว่า
อืม
ส่งผล เนื่องจากว่าโรงเรียนต่างๆเริ่มมีบ้างละ มหาลัยต่างๆเริ่มใช้คอมพิวเตอร์แล้ว
ค่ะแล้วช่วงนั้นอาจารย์ใช้หลักธรรมขอประทานโทษต้องคุณครูนะคะคุณครูใช้หลักธรรมอะไรคะที่
ครับ
ต้องเพิ่มความพยายามลดความท้อแท้แล้วก็ต้องสู้กับอุปสรรคต่างๆหลักธรรมที่ช่วยจิตใจเราผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆได้อะค่ะ
คือผมคิดอย่างเดียวว่า ถ้าเราจะทำอะไรเนี่ยนะฮะ ถ้าคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดี
ค่ะ
ถ้าคิดว่าสิ่งเหล่านี้เราให้ด้วยใจของเรา เราให้แล้วเป็นการให้ประโยชน์ต่อผู้อื่น เป็นการให้ที่เราไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรเลย
ค่ะ
เราต้องการพัฒนาตัวเขาเพื่อให้เขาได้ในสิ่งที่ดีขึ้น ผมว่าแค่นี้ถ้าเราคิดแค่นี้เรามีความสุขแล้ว
อืม
มันเพียงพอแล้วที่เราจะต้องเอ่อที่เราจะต้องต่อสู้ต่อไป เพราะถ้าเราไปท้อซะในสิ่งที่บางคนเขาเห็นว่าสิ่งเหล่านี้ ไม่น่าไม่น่าจะทำอะไรเลยแล้วเราหยุดเนี่ย สิ่งดีๆเหล่านี้มันก็จะหมดไปสิ่งไม่ดีมันก็จะเข้ามาทดแทน
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ทำดี โดยไม่หวังผลตอบแทน จงทำต่อไปสักวันหนึ่ง แม้จะไม่มีใครเห็นตัวเราก็เห็น
ตัวเราเห็นเอง
เรามีความสุขของเรา
เราผ่านช่วงเวลานั้นมาได้แล้วค่ะสิบปี
ครับผม ครับ
โดยที่ครูเองก็ใช้หลักธรรมนี้ยึดมั่นในความดีมาโดยเสมอมา
ครับ ครับ
หลังจากสิบปีนั้นเราเดินหน้าต่อไปยังไงคะ
พอเอ่อเริ่มสิบปีไปนี่ก็คือหมายถึงว่าสื่อต่างๆเริ่มกระจัดกระจายไปทั่วละทั่วประเทศทำสื่อก็แจกไปคนโน้นคนนี้ทิ้งเริ่มมีอุปสรรคว่า ไอ้สื่อที่จะแจกไปเนี่ย มันไม่มันไม่มันไม่อะไรล่ะทำกับเครื่องนี้ไปใช้กับอีกเครื่องนี้ค่อนข้างลำบากแล้วเวลาทำแล้วจะทำใส่แผ่นดีสไปก๊อปส่งไปค่าใช้จ่ายก็สูง
แล้วทำไมคุณครูถึงได้คิดที่จะทำสื่อทางคอมพิวเตอร์ล่ะคะ
ก็ก็คือ มันมีคอมพิวเตอร์แล้วมันน่าจะช่วยอะไรที่ว่าในการเรียนรู้เนี่ยมันน่าจะดียิ่งขึ้น
ตอนนั้นคือเป็นความคิดสร้างสรรค์ของเราเองเลย
คิดของเราเองคิดขึ้นมาเรื่อยว่า
อ๋อค่ะ
มันน่าจะมีอะไรดี
ค่ะ
ในเมื่อเขามีอย่างนั้นเราก็ไปแสวงหามาเขามีอย่างนี้เราก็ไปเสาะแสวงหามาแล้วเราก็มาคิด แล้วเราก็ไปดูเด็ก
อืม
ถามคือเป้าหมายนะต้องถามตัวผู้ใช้
ค่ะ
นักเรียนดีไหมนักเรียนเอาไหมอย่างนี้นักเรียนเอาไหมนักเรียนเอาไหมคือทำแล้ว ตรงนี้เขาบอกไม่ดีเลย ทั้งๆที่ใจเราบอกว่าดีแต่เราจะบอกดีไม่ได้เพราะคนที่ใช้งานคือเด็ก
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เริ่มพัฒนาสื่อต่างๆมาแต่สื่อที่ที่ผมบอกเมื่อตะกี้ว่า ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็คือ มันแจกจ่ายมันทำอะไรยาก
ค่ะ
แต่และแล้วมันก็มาถึงยุคสิบปีหลัง
อืม
ซึ่งสิบปีเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างขนาดใหญ่
อืม
ที่น่าสนใจมากครับ
โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ ต้องมาดูกันต่อว่าคุณครูพูนศักดิ์นะคะ ใช้ช่วงเวลาเวลา สิบ ปีต่อจากนี้มาท่านบุกเบิกมายังไงนะคะ ด้วยการใช้ความดีเป็นพื้นฐานในการดำเนินงานค่ะ